อ้าวขออยู่บ่ครูบาเว้าจังซี่
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่ที่วัดถ้ำผีหลอกนะคะ
บัดนี้ครูบาเลยไปขอแต่บุญธรรม
ค่ะ
ครับ
ไปขอขอแล้วยืนท่าชาธูปเทียนดับ เสียงคนเว้าว่าเว้าว่าขึ้นมามาเบิ่ง
ค่ะ
อันพระเจ้ามาแต่หาเฮ็ดนี่นะ
เป็นจังไดก็ค่ะงวดที่ผ่านมาเนี่ยครูบา เลขเขาเนาะ
โอ้ยก็ตาบุญธรรมมาลงกันยังว่า420ก็ยังเว้าอยู่ออกจังไดก็ออกก็ยังเว้า
สี่สองศูนย์จังไดก็ออก
ก็เบิ่งนี่ในขีดตาบุญธรรมน่ะก็ให้คู่เดียวก็13เนาะตาบุญธรรมเนาะอืม
ครับ ครับแม่นี่ผมก็ฝากไปซื้อลอตเตอรี่เลยครูบาครูบาผมก็ถามว่าครูบาตัวไหน
มายามใดครูบาก็ว่า420 024ซื้อครับอยู่นี่ล่ะครูบาก็ยังเว้าอยู่
ครับ
ค่ะ
ตัดเอาอยู่นี่ล่ะบ่มีเลขกับ26สุดท้ายมันออก <laughs> 52
ออกหาสองติดแต้มหนึ่ง
ว่าเปอร์เซ็นต์ถึงทั้งล่างถึงทั้งบนน่ะเนาะ
คืออันงวดแรกนี่ก็คือเพิ่นสิให้จักงวดค่ะครูบา
บ่ได้ว่าเด้คันไปขอเพิ่นก็ให้โลดคันเราบ่ได้ไปบาไปบนอีหยังแหม
อืม
แต่ก่อนได้ยินครูบาว่าส่วนมากก็จะให้สามงวด
แต่ว่าส่วนมากอยู่นี่นั่นซุปีนั่น
ครับ
พระเจ้าเคยเว้านั่นเพิ่นสิเอาร่างพวกร่างทรงแม่เขามาลำเอา
ครับ
แต่ว่าครูบาเพิ่นบ่จักร่างทรงร่างทรงเนาะครูบาก็ไปขอ ไปขอมานี่สามปีแล้วเนาะ
ค่ะ
สามปีก็ปีกายก็ถือก็ยังเว้าแต่ว่าถ้าทูลไปบะอันเดซะ <laughs> ถือสามถือ20บาทก็ยังเว้า
บ่ได้บ่พ่อหัวหมูบ่ครับ
มันบ่พอเด้ซะบัดนี้งวดสองมาเพิ่นก็ให้211มันมาออก 12 12ล่างไหม
ครับ
อืม
บัดนี้ครูบาก็บ่ได้ไปอีกเลยปีกายนี่เฮาก็ไปนี่สองงวดนี่ก็ถือสองงวด
เพิ่งสิไปปีนี้
แม่นเฮาก็ไปสองงวดนี่เฮาก็ถือได้สองงวดนี่ยังว่า
แล้วบัน ไปงวดแรกนี่คือครูบาได้
เฮาก็ตาบุญธรรมก็ไปนำก็ยังว่าได้
ครับ
049
ศูนย์สี่เก้าบันนี้ครูบามาฝันบ่ค่ะ
บ่มามามาฮอด มาฮอดบ้านตะปีน่ะผู้เราขับรถไปนั่นฝันว่าครูบานี่ถือเลขไปให้094
ค่ะ ศูนย์เก้าสี่
แม่นบัดนี้ครูบาก็บอกคนเพราะว่าไปขอมายามมื้อเช้าครูบาบิณฑบาตครูบาก็บอกว่าบัดนี้ครูบาก็ซื้อไว้อยู่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ว่าต่อไป
งวดใดที่ว่ามันถือสามตัวนั่น
ก็งวดนี้ละงวด094นี่ล่ะ
ศูนย์เก้าสี่คือว่าได้ศูนย์สามเก้า
แม่น เอาเลขที่ออกจังสองมื้อนี่ว่าต่อสองมื้อทั้งหน้า
โอ้
สองมื้อเพิ่นจั่งมามาอีกเนาะ
เพิ่นละมาบอกอีกแหม
ครับ
อ๋อแม่น
ก่อนเลขสิมาเพิ่นลงมาบอกอีก
อีเพิ่นละมาบอกอีกที่แรกเพิ่นบอก
ค่ะ
ศูนย์สี่เก้า
ศูนย์เออ ศูนย์สี่เก้า
ค่ะ
บัดนี้แล้วก้อนเลขที่ออกเพิ่นลงมาบอก
เก้าสี่ศูนย์อยู่เออบัดนี้ครูบาก็เลยไปซื้อไว้
ค่ะ
บัดนี้ก็บ่ฝันหยังบัดนั้นเลขที่ออกจังสองมื้อเลยฝันว่าได้ไปพุ่นล่ะ ขี่รถขึ้นภูทางอันนั้นน่ะไปขึ้นไปเลยลงไปวังโคลีครับมีผู้ชายสองคนย่างขึ้นมาแต่น้ำบ่อ
ค่ะ
เพิ่นเอาปิ้งหนูมาให้ครูบาปิ้งหนึง
ค่ะ
เพิ่นละว่าโอ้นางตะเคียนนั่นเพิ่นเคยบอกเลขสามตัวถึงมาแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
ครูบาเลยว่าเอางวดนี้ตัวใดครูบาเว้า
ก็เลยถาม
อืมเพิ่นเลยว่าเอ้งวดนี้ศูนย์เก้าสามเด้อว่าซั่นว่า
ครับ
อ๋อ
ครูบาเป็นคนซื้อเนาะครูบาก็นำศูนย์เก้าสามเนาะ
คือสด
อันตัวตรงนั่นซื้อหลายไปคูณคูณหน่อยไหม
ครับ
อ๋อ
นำเอาศูนย์เก้าสามเลยบอกครู่บา
ตัวตรงน่ะห้าร้อยไปคูณร้อยหนึ่ง
ครับ
จ้ะ
อาจจะบ่ได้
ห้าร้อยคูณร้อยหนึ่งพี่น้อง
ก็ได้ตัวร้อยบาท
ครูบาอยากได้หลายเนาะครับเนาะ
วันนี้ตื่นมาปุ๊บกูว่าบ่ปากเด้
เข่าสามตัวเนาะครู่บาเนาะงวดแรกนะคะ
กูว่าไปบิณฑบาตกูว่าขึ้นไปลำทางเอ๊ะชื่อไปเรียวสี่เก้าศูนย์ศูนย์เก้าสี่คนถามกูบากูบาก็บอกตัวเก่าไหมให้ตัดซื้อเอานะ
ครับ
ค่ะ
เมื่อเลขสิออกบอกก็น่าซื้อเบิ้งกูบาว่ากูบาก็เลยซื้อเลขออกมายามมื้อเลขถือทั้งล่างทั้งบนตัวน่ะ ที่ครูบาบอกตาบุญธรรมอันที่เพิ่นมาบอกสามแปดเจ็ดน่ะแม่ที่ครูบาเว้าอันที่โทรไปหา
อืม ค่ะ
<coughs> ที่เจ้าโทรมาน่ะแม่ตาบุญธรรม
ครับ
ค่ะ
อืม
เมื่อน่ะเป็นเลขลาวออกครูบาเลยว่ามันสิบ่เป็นเลขลาวบ่วะ
อืม
อันแปดเจ็ดเนาะมันออกล่างไหมอุ้ยเลขออกมาครูบาเสียดายว่าซั่น
เอางวดแปดเจ็ดน่ะก็
เอากัน
เข้า
ก็ทั้งล่างทั้งบน ก็โทรบอกตาบุญธรรมอยู่
โอ
ผู้ชายเนี่ยมาบอกนั่นสามแปดเจ็ด
้ สามแปดเจ็ด
มันมาถึงวันจันทร์พอดีเนาะเมื่อนั้นเนาะว่า
แม่นค่ะ
ว่าแม่นเลขลาวออกบ่
เลข เลขลาวก็ออก 87 89
อืม
มันก็เลยมาเบิลกัน
บัดนี้เลขออกครูบาเบิ่งอุ้ยถึงทั้งล่างทั้งบนแต่ว่าครูบาแต่บ่ได้ซื้อเลขออก
เขาล่างเขาบนเลยแมันบอกครูบา
แม่นเพิ่นบอกเขาเจ้า
อันผู้มาบอกนี่เป็นเป็นผีบอกค่ะผู้ชายบอก
จักผีจักคนแล้วคือเฮานี่แหละ
บอก
ขึ้นมาก็เว้ากันอยู่จก
อันนี้คือในฝันเนาะ
เห็นนายบ่ครูบา
ๆก็เห็นแล้วก็คือ
บ่ครับ
อะไรก็กินน้ำกันนี่แหละไปปิ้งหนูเรามาสู้กินแล้วก็เราก็ชว้นกินน้ำกันนั่นล่ะ
โอ กินน้ำกัน
ครับ
มีหยังก็กินน้ำกันเว้าง่ายไป
เลขก็เลยเขาทั้งบนทั้งล่าง
งวดเมื่อกี้ไปขอคือกัน มา มาฮอดกับฝัน ฝันว่าเพิ่นเอาเงินใบยี่สิบมาใส่ให้ใส่บาทไหม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นไม่ยิงบาทนี่ไม่ยิงสองคน ผู้หนึ่งใส่ยี่สิบบาท
ค่ะ
ผู้หนึ่งใส่สองร้อย
ค่ะ
โอ้ยบ่แม่นถือแล้วบ่เลยบัดนี้มีแต่คนเอานั่นเอานี่มาโซ่กินนี่แหมโอ้เลขมันถือแล้วครูบาว่า
ค่ะ
ค่ะ
ครูบาจึงว่าตาบุญธรรมมาตาได้สองสามมื้อตาบุญธรรมมาครูบาก็เลยว่าไปขอมาแล้วแหมมันได้
ขอมาแล้ว
สี่สองศูนย์แม่นบ่เจ้าก็
แม่นอยู่
แม่นค่ะ
ลงไป
ครับครูบาบอกครั้งแรกก็
แม่น
สี่สองศูนย์กับสิบสามเท่านั้นครูบา
420
วันนี้เพิ่นมาเขากับความฝันอีกเนาะครูบาสองศูนย์เนาะ
ว่า ก็ฝันมาตลอดเด้ล่ะ
โอ้ ค่ะ
ฝันอยู่ตลอดบัดนี้
สองศูนย์น่ะนี่
แม่นก็เลยให้ซับเอาอยู่หันนะครูบาเว้า
ค่ะสี่สองศูนย์ตัดเล่นนะคะก็จะเข้าสองศูนย์นะคะ
ซับ ซับเอาอยู่หันสี่ศูนย์สองศูนย์อยู่หันน่ะแหม
FC ในงวดที่ผ่านมาเนาะ
ก็ครูบาจะเน้นๆอยู่ให้ซื้อ4004 กับ 2002
คือว่างวดนี้ครูบายังบ่ได้ไป เพราะว่า ว่าคิดว่าเป็นวันอาทิตย์น่าจังสิไปก็บ่แน่แหละว่าเบิ่งสถานการณ์ก่อนรถนี่แหมเบิ่งรถนะ
ครับ
มื้ออื่นรถเขาเจ้าก็ติดงานนี่แหม
ค่ะ FC นะคะ อันนี้ก็คือเข้ามาทายถ้ำให้ FC ได้เอ่อถึงที่วัดของครูบาเลยนะคะพี่น้อง
นี่ งวดที่สามงวดสิมาเนี่ยเราก็มั่นใจว่าถูกว่าต่อไป
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขามาแล้วนี่สองงวดติดครูบาเพิ่นสิให้จักงวดค่ะ
บ่รู้คือกันเฮาก็ขอไปเลยให้จังไดเอาเอาละให้หมดปีก็หมดปีอยู่นี่ล่ะ
บอกอ๋อ
ค่ะ
บ่ได้เพิ่น
ต้นกระบอกไงเนี่ยบ่ครับ
อืมเพิ่นบ่ได้บอกว่า
โอ
ครับ
เท่านั้นงวดเท่านี้งวด
้ ที่แรกก็ได้ยินว่าสามงวดเนาะแสดงว่าเพิ่นสิให้อีก
ก็สิฮู้ว่าสิถูกบ่เพิ่นมาฝันอยู่แต่ว่าบ่ได้ฝันเป็นเลขเป็นหวยดอก
ค่ะ
ฝันว่าเพิ่นมาชวนไปกินนั่นกินนี่แหม
อ๋อค่ะ
ครูบาก็ยังบ่ได้ไปนะ
ครับ
อ๋อ ค่ะ
อืม
ไปชวนผู้ชายนี่ล่ะมาชวนไปกินนั่นกินนี่
คันว่ากินนี่ถึกแล้วเนาะครูบา
แม่นงวดนี้ล่ะฝันนั่นหากยังบ่ทันเพิ่นบ่ได้บอกเลขเพราะว่าครูบาบ่ทันได้ไปแหม
อ๋อแสดงว่างวดนี้นี่ฝันแล้วว่าได้กิน
อ๋อค่ะ
แม่นแล้วครูเลขออกจากวันที่หนึ่งแม่นบ่
นั่น ค่ะ
ครับ
ครูบาก็ฝันแหมฝันว่าเพิ่นมาชวนไปกินนั่นกินนี่แหม
ฝันแล้วพี่น้อง
ครับ
ค่ะ
มีหมดแนวกินคือคนเฮาธรรมดานี่ล่ะ
ขนาดบ่ทันได้ไปเดะนี่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นมาให้
ยังบ่ทันได้ไปแหมงวดเว้างวดนี้
มาให้อันนี้
อันนี้จะเป็น
นี่
ค่ะ
งวดที่สามนะคะ ฝันแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ตัวเลขฝันว่าได้กิน ก็แสดงว่าได้กินนี่ ก็คือผู้บามั่นใจว่าเลขมันสิเขาคือเก่า
ฝันว่าเพิ่น แม่นเพิ่นมาชวนมาหยังไป
ค่ะ
ค่ะ
กินนะแต่ว่าโอที่ฝันไปงวดเลขน่ะ049น่ะฝันครั้งนี้แต่ผมถามว่าครูบาฝันแล้วบอกเลย
ค่ะ
อันทางเส้นกาฬสินธุ์สกลน่ะขึ้นภูนั่นน่ะนับได้คู่โค้งว่างเขาไปเที่ยวน่ะไปในฝันนั่นน่ะแต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้เขามาหับเอาไหม
โคงงูปิ่ง ปิ่งงูนะบ่
อืม
ขึ้นจากบ้านแก้งที่เราไปโอ้ไปฮอดกับพาเลี้ยววับโลดเขาไปหั่น
อืม ค่ะ
ไปแล้วก็มีผู้ชายสองคนย่างขึ้นมาน่ะอ้าวฝันเป็นตูเป็นตาอันนี้ <laughs> ครูบาบอกเอาปิ้งหนูมาสู่กิน เราได้บอกครูบานี่ก่อนสิบอก เราสิเว้าเลขเอาปิ้งหนูมาสู่กิน เราได้บอกครูบาไป ไปยืดคอเบิ่งมันเป็นหน้าผาไหม
ค่ะ
อืม
ไปยืด
ครับ
คอซองลงไปด้วยเหรอซองเข้าไปนะปุ้ยเป็นบ้านเป็นเมืองกับเจ้าไหมแต่เป็นทางเป็น
อ๋อ เป็นเมืองเลยบ่ค่ะ
ครับ
เป็นบ้านคนไม่หลายว่าซั่น
เป็นเมืองอยู่ผาเสวยบ่ครูบา
ซ่องเข้าไปในหันเป็นคือบ้านเฮานี่ล่ะเจริญแท้
อื ม
พอต่อไปโอ้มีแต่เฮือนหลังงามๆบัดนี้เราเลยบอกว่านางตะเคียน
ค่ะ
อันนี้เพิ่นเคยบอกถึงสามตัวมาแล้วเด้ว่าซั่น
อืม
อืม
ครูบากินปิ้งหนูนำกับเจ้าอยู่แม่นั่งกินเว้าง่ายเขามาสองคนกับสามทั้งครูบาเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็นั่งกินครูบาได้ถามว่างวดนี้เด้เพิ่นให้ตัวใดศูนย์เก้าสามเราเอา
โอ
โอ้ย้ ได้มา 049แม่นบ่อ้าวคือลงแต้มขึ้นแต้มเนาะครูบาเว้า
ครับ
อันนี้งวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องนะคะ
ครูบาก็เลยซื้อ
บ่แม่นครูบาฝันต่องวดนี่ครูบาเล่าความฝันต่องวด
อันศูนย์เก้าสามนี่แหมมันงวด
เด้พุ่น
งวด
เห็นว่ามา
อ๋องวด
ก่อน
อืม
ก่อนครับครับ
งวดเมื่อกี้มากับฝันว่าเขาเจ้าใส่บาตรใส่หยัง
งวดก่อนที่ว่าเราได้ศูนย์เก้าสามเนี่ยคืองวดที่แล้วเป็นงวดที่สองนะคะ FC แต่ว่างวดนี้ครูบาว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันว่าได้กินเนี่ยก็คือพันได้ตีตัวเลขได้แต่ว่าฝันว่าได้กินเนี่ยครูบา
ฝันว่าเขาเจ้ามาชวนไป
หมายความว่าตัวเลขงวดนี้สิเขาคือเก่าเพิ่นว่าจั่งซี้นะคะ FC
ไปกินไหม เออไงเขามาหับเอาไปกินนะมาหับเอาไปอยากไปกินงวดนี่แหละแต่ว่าหักบ่บ่ได้บอกเลขบอกหยังเพราะว่า
ครับ
เขาก็สิคิดว่าเลขถูกเนาะเขาบอกมาถูกแล้วก็สิชวนไปกินน่ะแหมไปกินคือคนเฮานี่แหละเนาะ
ครับ
ค่ะ
งวดนี้คือฝันว่ามาหับไปกิน
แม่น
หมายความว่า
แต่ว่าไปยามใดนั่นขี่แต่มอเตอร์ไซค์เด้
เพิ่น
อ๋ออยู่ไสล่ะทะเบียนรถมีอยู่อยู่นี่
บ่ได้ขี่รถใหญ่ไปเด้ บ่มีเด้มอเตอร์ไซค์เขาพุ่นล่ะก็คือมอเตอร์ไซค์เฮานี่ล่ะเขามาหับเอานี่
อ๋อ บ่มีทะเบียนบ่เห็นพร้อม
บ่
เพราะว่าอยู่วัดบ่มีรถมอเตอร์ไซค์เด้อพี่น้อง
ครูบาก็เลยว่า โอ้เดี๋ยวอั่นให้รถว่างก่อนจังสิไปแหมตาบุญธรรม
ครับ
ค่ะ
ก็บ่ได้ว่าแนวนั้นแนวนี้ล่ะ
แต่ว่าครูบามั่นใจว่างวดนี้ก็คันว่าได้กินนี่คือสิได้แม่นบ่คะได้โชคแม่นบ่
ห่วยก็เพิ่นให้ก็สิครับ
ค่ะปกติไปนี่สิได้จักโตค่ะสามบ่
เมื่อกี้นี่ได้สองตัวเท่านั้นเด้
บ่
ครูบาน่ะเห็นแต่สองศูนย์
อ๋อ
อันซุมเพิ่นมาหาเฮ็ดนั่นที่แรกเขาก็มาเบิ่งเพิ่นนั่นมาเบิ่งก็ว่า โอ้ เห็นคือกันกับครูบาบัดนี้มียายอันหนึ่งมันคนหลายเนาะเต็มรถกระบะเพิ่นเนาะ
ค่ะ
แต่ละแต่ละคันนะ
ครับ
อืม
เราเลยมันขอเราเลยมาลูบลูบวางครูบาขอเป็นลูบ
ขอรูปบ่ครับ
ค่ะเพิ่นเห็นตัวใดบัดนี้
มันไปขึ้น 40บาดนี้มันขึ้นเป็น 40ใช่ไหม
โอ้
จากสองศูนย์เป็นสี่ศูนย์
จากจาก20เป็น40 ครูบาก็เลยจับใส่กันเลยเห็น
ครับ ครับ
โอ้ย
ไหมโอ้ยว่า
มันสั่นเลขครูบาเขาแล้วสองศูนย์ตรงๆ
จริงๆแล้วสองศูนย์ครับมันน่ะได้ตรง
เจ้าว่า ครูบาเลยว่าเจ้าซื้อ20กับ40เด้อครูบาว่า
บอกบอกเพิ่นว่าจะได้ก็ครูบาบอกให้ซื้อตัวใดก็
โอ้ย20กับ40เท่านั้นแหล้วว่าเลขว่าบ่มีตัวอื่นออกแท้ๆครูบาว่า
เท่านี้ว่าติ อ๋อ
วันนี้มาได้สองสองมื้อตาบุญธรรมขึ้นมาครูบาก็บอก
ค่ะ
ไม่ได้420ครูบาเว้าสิแม่นบ่
ๆ ครับ
ค่ะ
กับ13ครูบาเว้า13น่ะฝันอยู่นี่ล่ะ
อืม อันนี้คืองวดที่ผ่านมานะคะครูบาเน้นไปที่สองศูนย์นะคะ
บ่ได้หลายตัวเด้ <laughs> แล้วแต่เพิ่นสิให้สองตัวสามตัวก็แล้วแต่เพิ่นสิให้แหม
อ่ะสรุปว่าเอ่อให้ FC นะคะ พิมพ์รอนะคะ เพราะว่างวดนี้ครูบาฝันดีแล้วนะคะสำหรับตัวเลขผีผาเสวยภูพานนะคะ เข้ามาแล้วสองงวดติดนะคะ งวดแรกสามศูนย์เก้างวดที่สองสองศูนย์นะคะ งวดนี้ฝันดีแล้วนะคะ แต่ว่าตัวเลขยังไม่ได้นะคะ ฝาก FC พิมพ์รอด้วยนะคะ สาธุสาธุสาธุ
เพราะว่าผู้ขับรถว่างเมื่อใด
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ